สนุกสนานด้วยกันนะครับ กับทีมงานของกลุ่มบาสโลปบ้านทุ่งกองมู เชอะ โอ้โห จังหวะได้แล้วครับตรงนี้นะครับ
ลมพัด
มันเกี่ยวกับเพลงครับ พี่น้องเหนือบุญหยอบแห้งแต่ดินฮะเนาะ <laughs> ไม่เป็นหยังครับ ไม่เป็นหยัง เอาใหม่ เอาใหม่ ถ้ากลับไปบ้านแล้วบอกพ่อบ้านด้วย เก่งจังเลย เอาอีกเนี่ย พ่อบ้านก็เหนื่อยพอดีนะฮะ พ่อบ้านกลัวมาก คือกลัวบอกว่าเก่งจังเลย เอาอีกเท่าไหร่ พ่อบ้านเหนื่อยนะฮะ <laughs> เอาเต็มที่ครับ เต็มที่นะครับพี่น้อง มาชมกันครับ บาสโลป วันนี้เราจัดเต็มฮะ เชอะ โอ้โห นะครับ เพลงจบนะครับ อารมณ์ยังไม่จบนะครับ พี่น้องค่ะ ผมขอจัดระเบียบสังคมแป๊บหนึ่งนะครับ ผมติดท่านผู้นำประเทศ จะจัดระเบียบสังคมนิดนึง ႁဝ်းၶႃႈၸုၵ်းပၼ်ႇမူၼ်း ၶုပ်ႉၶိုင်ႈၶိုင်ႈၵၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ยืนแถวเดียวแล้วโค้งๆ เหมือนปุงปางเหลินนะครับ พี่น้องเข้าใจไหมครับ ยืนกันเรียงแถวเดียวครับ แถวเดียวครับ เราจะถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปครับ เชิญครับ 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 อ๋อ ครับ ဢေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈၸုၵ်းမိူၼ်ၸိူင်ႉပုင်းပၢင်းလိူၼ်ၶႃႈၼေႃႈ ၸဵၼ်းၸဝ်ႈၶႃႈၼေႃႈ ပုင်းပၢင်းလိူၼ် คือโค้งอย่างนี้นะครับ ท่านช่างเทคนิคครับ ขอไฟนิดนึงครับ มันมืดไปครับ ช่างเทคนิคครับ พี่จวบครับ ไฟเบาไปนิดนึงครับ สว่างนิดนึง โอเค ขอบคุณมากครับ นี่คือโฉมงามของนางรำของแม่บ้านทุ่งกองมูนะครับ มองกล้องครับมองกล้อง3 4ให้เน่ให้เน่ก่อนนี่ฮะนะเขาก็อะไรวะก็ถ่ายรูปปินนะเนาะ ครับในการนี้ครับขอเรียนเชิญแขกหนึ่งท่านนะครับ ได้มอบรางวัลเล็กๆน้อยๆให้กับ ทาง นักเต้นบาสโลปของบ้านทุ่งกองมูของแม่บ้านบ้านทุ่งกองมูครับในการนี้ครับเรียนเชิญร้อยโทวินัยศรีใจนะครับ รองผบ.ร้อยกองร้อยทหารราบที่713ฐานปฏิบัติการบ้านกรุงไม้สัก ครับให้เกียรตินะครับ ให้มอบ สินน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับ รางวัลนะครับ นางรำครับ เดี๋ยวเราให้เขายืนอยู่ตรงกลางเนาะเรายืนแนบข้างนะครับ ครับผมสวัสดีครับท่านครับ ยืนตรงกลางเลยครับท่านครับยืนตรงกลางเลยครับเดี๋ยวถ่ายรูปด้วยตัวแทนกองฮะตัวแทนกองท่านอยู่ตรงกลางเลยครับตัวนี้อยู่ท่ามกลางดอกไม้ครับไม่อยู่ข้างๆเพื่อนฮะ มีโอกาสเอากล้องแขนก็กล้องแขนนะเนาะ โอเคครับโอ้ค่ะเป็น ครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับขอถ่ายรูปแป๊บนึงครับถ่ายรูปครับยืนข้างๆเลยครับยืนข้างๆเลยครับ ใครว่าไม่โชคดีอยู่ท่ามกลางชายชาติทหาร <laughs> นะครับขอบคุณท่าน ใช่ไหมครับเป็นนี้เอาใช่แล้วครับใช่แล้ว
ไปทั่วแคว้นแดนอีสานไปร่วมงานการเป็นหมอแคนหนุ่มหมอลำลำใต้งานขอนแก่น เป็นหมอแคนช่วยเป่าแคนนำเจอนวลน้องงามอะไรยิ้มละไมยั่วใจหนุ่มหมอลำเจ้าของพันนวลเหมือนจันยามค่ำ เรือนของงามโด่งดำหน้าแล โอ ละเนอโอละเนอนวลเอ๋ยคอยเคยมาขอนแก่นรอเสียงแคนละแหลงแหลง แหลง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  ยามแลงนี้มีสุขจัง เพียงได้ฟังแว่วดังจากเสียงแคน หนุ่มมาเว้าฮักแม่สาวขอนแก่น กลัวเสียงแคนและแตรวอนคำ ชมว่าน้องงามสุดแสน ฮักหมอแคนลำแทนใส่หมอลำ อย่าพะวงไว้ว่าหลงคำพร่ำ กลัวหมอลำหลอกทำให้แล โอละเนอ โอละเนอ อ้ายเอ๋ย อ้ายคนเคยมาขอนแก่น เป็นหมอแคนตะแล่นแตร แล่นแตร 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 ตะลอนแท้นะพี่มาแซวสาว กลัวแสนพ่อหมอแคนจะนอนเหงา มาจีบสาวลาวแล้วสาวๆ ไม่อยากเป็นแฟน มาชมสาวชาวป่าดอย ยังเที่ยวคอยน้องคอยด้วยเสียงแคน อย่ามาเว้าฮักแม่สาวขอนแก่น กลัวหมอแคนหลอกข้อยไปขาย โอละเนอ โอละเนอ อ้ายเอ๋ย อ้ายคนเคยมาขอนแก่น เป็นหมอแคนตะแล่นแตร แล่นแตร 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 ตะลอนแท้นะพี่มาแซวสาว กลัวแสนพ่อหมอแคนจะนอนเหงา มาจีบสาวลาวแล้วสาวๆ ไม่อยากเป็นแฟน มาชมสาวชาวป่าดอย ยังเที่ยวคอยน้องคอยด้วยเสียงแคน อย่ามาเว้าฮักแม่สาวขอนแก่น กลัวหมอแคนหลอกข้อยไปขาย โอละเนอ โอละเนอ อ้ายเอ๋ย โอละเนอ อ้ายเอ๋ย
ปรบมือให้กับทางบาสโลปนะครับ สนับสนุนโดยเจ๊ปีบ้านทุ่งกองมูนะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ